เป็นยังไงบ้างครับเด็กชายยัฟฟรี
กลางเล่น
ไม่ใช่ไม่ใช่จะถามว่ารถเนี้ยเป็นไงบ้าง
สบายมาก
สบายยังไงเนี่ยอะ ตัวนี้เป็นตัว 60 ปีเหรอมันก็ได้นะแต่ว่ามันแคบไปหน่อยสำหรับครอบครัวเรา นี่เป็นยาริส เอทีตัวใหม่ล่าสุดป้ายแดง เจนใหม่ล่าสุดเลยนะ ก็ดีนะก็ดีนะก็ดีนะ อ่ะ เด็กหญิงฟิลิต้า เป็นไงเปิดแอร์แล้วสบายไหม คุณแม่ยังวุ่นวายอยู่มาดูข้างหลังหน่อย เป็นไงจ๊ะอิมตินาน อิมตินานเป็นยังไงบ้างรถใหม่เป็นไงบ้าง
อ๋อดีมาก
แต่ว่าแคบหน่อยใช่ไหม
พ่อเปิดได้ไงนั้น
อ๋อมีหน้าจอด้วยเหรอ ภายในก็สวยนะ
ยี่พ่อดู18 บวก
คุณแม่นี่ใช้รถป้ายแดงตลอด รถใหม่ตลอด นะ ใช้รถใหม่ตลอดแล้วนะฮะ
ก็ยังไม่ได้รถที่ถูกใจก็ต้องแบบ
แดงเดือดแดงเดือดเลย
ไอ้อะไรนั่นนะ
ลองไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอรถที่ถูกใจใช่ไหม
ลงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหารถที่ใช่เจอ
เออใช่
สบายนะเข้ารถก็สบายนะ รถเช่านะทุกคน
รถเช่าใช่ไหม เออ เปิดหน้าต่างหน่อยเปิดหน้าต่างหน่อย
ต้องบอกว่ายะลามีรถเช่านะใครอยู่ยะลาก็สามารถใช้บริการได้
รถป้ายแดงใหม่ๆเลยนะคันนี้วันเท่าไหร่
วันละ1,200
ว่ะแต่นี่มันสำหรับลูกค้า VIP นะ ก็เลยเราได้รถป้ายแดงมา นี่เป็นยาริสตัวใหม่เลย
ไม่ก็ลูกค้าทั่วไปก็สามารถมาได้
เหรอ
ใช่แต่จะบอกวันนี้เราก็เช่ารถเพื่อที่จะไปดูรถใหม่กันเหมือนกัน
ดูรถใหม่เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ารถใหม่ของเราคือรถอะไร ข้างหลังก็เก็บของได้นะก็รถเก๋งอะนะก็เก็บของได้อยู่แล้ว นะ โอเคอยู่ จบไป จบไป โอเคครับบ๊ายบายยัฟฟรี บ๊ายบาย
บ๊ายบาย